มากันที่รายการคุยกับเศรษฐาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับนายกเศรษฐาเนี่ยยืนยันว่าเป็นนายกของทุกๆคนนะครับตั้งใจจะจัดรายการคุยกับเศรษฐาเพื่อสื่อสารกับประชาชนโดยตรงครับ
อืม
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แลงในรายการคุยกับเศรษฐาซึ่งออกอากาศเป็นเทปแรกทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่าช่อง nbt ก็เรานี่นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับว่านับเป็นการเปิดเบื้องหลังและก็อัปเดตความคืบหน้าการทำงานของรัฐบาลตอบทุกข้อสงสัยของประชาชนนะครับโดยนายกรัฐมนตรีนี่ได้แลงในรายการถึงการทำงานแบบไม่เหน็ดเหนื่อยว่า ถ้าจะบอกว่าไม่เหนื่อยเนี่ยก็น่าว่าอีเกียกนะครับตนเองว่านายกรัฐมนตรีทุกคนก็ทำงานหนักกันทุกคนมีทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจและเชื่อว่าทุกคนนี้ต้องแบกรับภาระเตหนักหน่วงพอสมควรนะครับถ้าถามตนเองว่าเหนื่อยนอนคืนเดียวก็หายนะ
นั่นแหละ อืม นั่นแหละ
เนี่ยแต่ถ้าเราเสนอตัวเข้ามาทำงานด้านสาธารณชนแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากว่าก็คือเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
นายกได้แล่งต่อนะครับว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีของคนไทยต่างประเทศไม่ได้เป็นนายกของพรรคเพื่อไทยเพียงอย่างเดียวแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคหลักนะครับยังเป็นยังมีพรรคที่สนับสนุนตนเองมาโดยตลอดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องลงพื้นที่ของพรรคเพื่อไทยของพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยด้วยเหมือนกันเพราะว่าทุกคนคือประชาชนคนไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีครับในฐานะของผู้บริหารสูงสุดของประเทศมีหน้าที่จะต้องดูแลอันนี้ชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นการลงพื้นที่จริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสำหรับมือไม้อย่างตัวเองเพราะว่าไม่ได้ไปคลุกคลีกับประชาชนตามกำนักการเมืองแต่อยู่ในแวดวงการเมืองมานานแล้วเพราะฉะนั้นการที่ต้องลงพื้นที่ลุยๆลงเยอะๆลงไล่ไล่ที่นี้เพราะต้องการเข้าใจถึงปัญหาจริงๆไม่ใช่ฟังแต่การรายงานไรดาษมา
ที่มาจากกระดาษนั่นนะ
อ่ามันเลย
<coughs> นอกจากนี้ค่ะก็ยังแลงถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ความลับอะไร
ครับ
เชื่อว่านายกรัฐมนตรีหลายๆคนเนี่ยก็ทำอยู่แล้วแน่นอนว่าการที่คณะรัฐมนตรีทางคณะจะลงไปที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนก็เชื่อว่าพื้นที่นั้นๆก็จะมีการตื่นตัว
อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งครม.สัญจรนัดแรกที่เขาเลือกไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูเขาบอกว่าเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุด
อืม
ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจในการลงพื้นที่ต่างจังหวัดซึ่งจังหวัดข้างเคียงก็มีความสำคัญด้วยเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
ดูอยู่แล้วว่าจังหวัดมีความต้องการหรือว่าความช่วยเหลือในหลายๆมิติไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือทางเรื่องของเกษตรเรื่องน้ำน้ำท่วมน้ำแล้งอะไรแบบนี้แล้วนะอืมที่นี่
อืม น้ำแรงวะเนี่ย
<coughs> การเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นวาระเหมือนกันการประชุมที่ไปไม่ได้ไปหรือว่าไปเซ็นสัญญากับ เอฟ ที เอ กับหลายประเทศก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยอาจจะทำเรื่องอื่นที่เห็นว่าสำคัญมากกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของการค้าระหว่างประเทศเรื่องความอ่อนไหวทางภูมิรัฐศาสตร์ทำให้การลงทุนข้ามชาติมาประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
ต้องเป็นการเชื้อเชิญให้เข้ามาลงทุนซึ่งได้การตอบรับการลงทุนเป็นหมื่นล้านแสนล้านบางอันเนี่ยกำลังจะเกิดบางอันก็ยังไม่เกิดแต่ว่าก็ต้องไปทุกประเทศเพื่อจะไปดึงศักยภาพของนักลงทุนให้เข้ามาลงทุนที่ประเทศไทยให้ได้
อืม ใช่ครับนอกจากนี้แล้วทางนายกยังได้ระบุนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพสูงเลยนะเป็นเหมือนรถแต่วิ่งแต่วิ่งแบบไม่เต็มทีนะครับแต่ก็ต้องค่อยๆตั้มกันไปเพราะว่ามีหลายเรื่องที่ต้องทำเองตัดสินใจเองทั้งหมดคนเดียวนะครับรวมทั้งบางอย่างก็ต้องตัดสินใจรวมกับพรรครวมรัฐบาลนะก็มีฝ่ายตรวจ่สอบมีรัฐสภามีข้าราชการมีหลายฝ่ายแต่บางทีก็เอ็นต่างเอ็นแยงนะครับจึงต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำความเข้าใจกับประชาชนรวมทั้งเรื่องของค่าไฟแพงนะครับจะต้องมีการศึกษาพลังงานนิวเคลียร์ทางออกที่ดีที่สุดเรื่องของ
อืม ค่ะ ใช
Entertainment Complex นะครับที่มีธุรกิจสี่เท่าเดิมที่มันอยู่ใต้ดินนะมูลค่าเป็นล้านล้านบาทเลยนะครับทีนี้เราก็ต้องมีการควบคุมเอาสิ่งเหล่านี้แหละขึ้นมาอยู่บนดินแล้วก็จะมีการควบคุมอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีขึ้นในประเทศไทยจริงๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ นี่คือที่เราเอามาเล่าให้ฟังนี่แก่ส่วนหนึ่ง
ใช่แล้ว
ของการพูดคุยในรายการนะคะชื่อว่าคุยกับเศรษฐา
ใช่แล้ว
ซึ่งออกอากาศเป็นเทปแรกจากวันเสาร์ที่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาช่วงตีแปดหัวเช้าหลายคนที่ตื่นเช้าได้มาแล้วก็จะได้มาแลในประเด็นต่างๆหลายๆคนก็อาจจะมีเสียงสะท้อนว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดเป็นเทปต่อๆไปก็อยากจะให้ท่านเนี่ยลงพื้นที่ไปจัดรายการนอกสถานที่เออเพื่อจะได้แบบเหมือนกับคอรมอสัญจรเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างของเบอร์ที่นั้นๆแล้วก็นำไปสู่การแก้ปัญหาแต่ว่าความตั้งใจของนายกเศรษฐาก็คืออยากจะเป็นการสื่อสารโดยตรงกับพี่น้องประชาชนว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรไปแล้วมั่งอ่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรมั่งแล้วก็สิ่งที่ทำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนปันผือ
ใช่แล้ว ครับ อ่า นอกกระตั้นที <laughs> เออ ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่แล้วนะ
รอติดตามนาเศร้าหน้าใช่ไหม
ใช่นะครับเราติดตามมาได้เลยนะทางช่อง NBT ก็เราเนี่ยแหละ
ใช
นะครับ
่